我が師カミュ、せめてこの剣をあなたへの手向けとしよう。オーロラエクスキューション。
ชวบสวัสดีครับ พบกับผมทีเจกับเซย่า5นาทีนะฮะรายการที่จะมาแกะกล่องงานปั้นนะครับจากการ์ตูนเรื่องเซนเซย่านี่คืองานที่ผมแบบรอคอยมานานแสนนานตัวนี้รอมา 3 ปีเพิ่งจะได้นะครับ คือไม่ใช่ว่าผมเพิ่งได้นะ ทุกคนก็เพิ่งได้ นี่คืองานจาก Tsume นะครับ งานลิขสิทธิ์แท้นะครับ ตัวนี้คือ Cygnus Hyoga นั่นเองนะฮะเป็น Final Cross นะ Cygnus Cross 3 Cygnus Hyoga นะครับเป็น1ใน 5 นะฮะของแก๊งพระเอกของเรานะครับผมคือจะเป็นแบบชุดเกราะแบบเป็นแบบหงส์อ่ะหงส์ขาว นะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะสวยงามขนาดไหนไปดูกันเลย โอ้โหไหมครับลิ้นห้อย ฮะ โอ้โหนะแค่แกะกล่องข้างนอกก็แบบคือมันหนักท่านผู้ชมให้อยู่กับเพื่อนให้เขามาช่วยเถิดนะครับผมนะทำคนเดียวนี่ห้องแอร์เย็นมากแต่เหงื่อแตกแล้วนะครับเสื้อไปหมดเลยนะครับโอ้โหเนี่ยอุตส่าห์ใส่เสื้อใหม่นี่เบส collab กับเซนเซย่านะครับผมอย่าให้เลอะอย่าให้เลอะเสื้อขาวด้วยโอ้โหอ่ะนี่คือกล่องด้านในของเขาลักษณะเป็นกล่อง cloth ของ Cygnus นะครับผมนะฮะเป็นชุด cloth ของคุณเฮียวกะนั่นเองด้านข้างนี่ไม่มีอะไรเลยก็จะเป็นลักษณะโลโก้ของ Tsume นะครับข้างหลังนี่ก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะมีสติกเกอร์แมวมีอะไรพวกนี้แล้วก็พวก คำอธิบายต่างๆนะครับเอาละ เดี๋ยวมาแกะข้างในกันเลยครับผม กล่องด้านในนะครับนี่ครับก็เป็นกล่องโฟมมีคาดเข็มขัดสีดำเขียนว่า Tsume นะครับสวยงามหรูหรานะครับตรงนี้น่าจะเป็นใบ certificate นะครับโหเนี่ยทำหรูหรานะ ชิ้นที่ 1,469 นะครับ จาก 2,500 ชิ้นคือผลิตก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ได้กันไปกี่บ้านแล้วน่าจะไม่ถึง100บ้าน ทยอยทำเหรอนะแบบคือทำเดือนละตัวเหรอ <laughs> นะโอเคสวยงามดีนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องด้านในกันเลยดีกว่าครับผมให้ดูก่อนนะครับนี่ถาดด้านบนนะมีป้ายชื่อของ Hyoga ป้ายที่เป็นแบบว่าตัวเลขว่าชิ้นที่เท่าไหร่ตรงนี้จะเป็นส่วนหัว ของ Hyoga เขานะครับในกล่องไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะเอาที่ฐานก่อนดีกว่าให้ดูระยะไกลก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่า ฐานไดโอรามาที่เป็นแบบน้ำแข็งอันนี้เป็นฐานชั้นล่างสุดแล้วอันนี้จะเป็นหงขาวเป็นสัญลักษณ์ของ Cygnus นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของคุณ Hyoga เขาอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยๆแกะทีละชั้นให้ดูเลยนะฮะเริ่มจากฐานก่อนละกันหนักมาก อันนี้ผมว่า มีประมาณ โลนิดๆแล้วนะครับสวยงามมากท่านผู้ชมนี่ผมให้ดูนะ นี่มันนาฬิกาติดบ้านหรือเปล่านะฮะแต่เข็มอยู่ไหนไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นฐานที่มีไฟ LED นะครับท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะเป็นเม็ดไฟ LED ฝังอยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นกระจกครับเนี่ยเป็นอะคริลิกนะสวยงามมาก ให้เราเห็นเลยว่าข้างล่างเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นรูที่เอาไว้เสียบป้ายชื่อนะครับ ด้านหลังเนี่ย อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดแล้วนะ สวิตช์ที่เอาไว้เปิดปิดเวลาเราใส่ไฟ LED ตรงนี้ นะครับเสียบปลั๊กตรงนี้นั่นเองนะครับข้างล่างเขียนว่า Hyoga นะครับ Cygnus Hyoga Hqs by Tsume นั่นเองนะครับโอ้ ปวดหลัง ร้านนวดต้องเข้าแล้วนะครับผมใครอยากสนับสนุนเซย่า5นาทีนะครับสามารถส่งบัตรนวดมาให้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลง ร้านของคุณไว้ในท้ายคลิป <laughs> โอ้โหหนักมากทุกผู้ชมไซส์เท่าตัวจริง เนี่ยใหญ่มากนะดูดิคือแบบเป็นงานแบบที่แบบ หาอีกไม่ได้อีกแล้วนะครับลักษณะสีมันจะโปร่งแสงแล้วก็มีสีตรงกลางเนี่ยจะเป็นออกสีม่วงๆหน่อยนะถ้าเปิดไฟน่าจะสวยงามมากเลยปีกซ้ายกับปีกขวาของเขาเนี่ยจะออกใสๆไม่มีสีม่วงนะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็หัวนะโอ้โหแบบเฮ้ยแข็งแรงอ่ะจับแบบนี้ก็ได้นะถ้ามือมั่นคงพอนะครับ หนักมาก เฮ้ยโอ้โหถือไงเนี่ยเดี๋ยวนะ อันตรายมากเลยนะครับใครอยู่คนเดียวแล้วไม่แข็งแรงพอผมเองจะไม่ไหวแล้วนะ แต่มันสวยงามจริงนี่ผมให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะดูรายละเอียดแคบใกล้ๆนะครับเนี่ยเป็นแบบผลึก เงาแบบไม่เงามากออกด้านๆนะเป็น ทาน้ำแข็งเป็นแท่งน้ำแข็งนะครับโอ้โหเป็นคอสโมเลยนะ ขออนุญาตวางก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วนะท่านผู้ชม ได้ไหม ยัง อ๋อ สำเร็จ โอ้ ท่านผู้ชมครับ มันหนักจริงๆนะครับ เวลาผมอุ้มลูกเนี่ย อันนี้มันหนักกว่า เหมือนจะหนักกว่าลูกผมอีก ลูกผมตอนนี้ประมาณคนเล็กประมาณ18โล อันนี้ผมว่ามี 18โลอ่ะ มีเท่าๆกันอ่ะต่อมาผมขออนุญาตใส่เจ้าหงขาวตัวนี้แล้วกันนะครับ วางลงไปประมาณนี้แน่ๆเลย ขอลองดูก่อนนะ ใช่ ใช่ โอ้โห จุดที่วางไปมันจะไม่ได้สนิทมากนะครับผู้ชม เขาเหมือนไม่ได้ทำเป็นล็อกอ่ะ เขาเหมือนทำเป็นรูให้มันใส่ตรงนี้ไปได้เฉยๆนะ คือมันไม่ได้แบบ เรียบเนียนซะทีเดียวนะครับ แต่ผมเชื่อว่าต้องเป็นมุมนี้เพราะว่า มันใช่แล้วถูกแล้วนะฮะ ต่อมาเป็นตัวของ Hyoga นะครับกำลังทำท่าแบบกำลังแบบ ง้างจะทำท่าไม่ตายนะฮะ นี่ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงาม เสียบลงไปในรูครับเขาจะเป็นรูนะ แล้วก็กึกไป โอเค ลงดังตึ้งเลยนะฮะ อยู่ต่อมาหัวนี่แพ็คมาแบบ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนะฮะ ถ้าเป็นลูกก็เป็นลูกคุณหนูนะ ดามมาอย่างดีนะครับ นี่มีดามมาอย่างดีนะ มีโฟมแบบตึ้งชิ้นนึงเล็กๆ นี่ครับ และนี่คือ หัวของ Cygnus Hyoga นั่นเองนะหน้ายังรออยู่ในชุดคลอส3ภาคแบบตะลุยฮาเดสนะครับเนี่ยครับ สังเกตว่าเขาจะเหมือนแบบเอาผ้าพันตาข้างหนึ่งนะ ใส่หัวไปไม่ใช่ ใส่หัวเข้าไปนะครับผม โอเค อุ้ย เท่จัด อ่ะต่อมานี่ครับ น่าจะเป็นลักษณะของอะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะครับ เอามาเสียบ ต่อกับ ด้านหลัง เวลาเปิดไฟนะครับ นี่นะก็จะเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้นะฮะ ปกติเลยนะครับ มีแบบ หัวแปลงมาให้ด้วยนะฮะแบบอ่ะอยู่ประเทศไหนก็ใช้ได้ดูสิ โอ้โห ใส่ใจนะ นี่ดูดิของเราเอเชียก็ได้เป็นอันนี้นะครับ แบบเดียวกับที่ญี่ปุ่นนะ ต่อมานะครับเป็นป้ายชื่อ ของ Hyoga นะครับ นี่สวยงามเท่เลยฮะโอเค เดี๋ยวแปะด้านหน้านะ ตรงนี้ ทาดา และสุดท้ายครับ อันนี้เป็น ป้ายแผ่นเหล็ก signature ของ Tsume เขานะครับ ป้ายจะเขียนว่า Hyoga ตรงนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าชิ้นที่ 9 จาก 2,500 ชิ้น ป้ายสวยเลยนะ เป็นเหล็กแบบด้านๆนะครับ ดูหรูหรามากเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ Cygnus Hyoga จาก Tsume นั่นเองนะครับ โอ้โห ตัวนี้เล่นเอาผมหอบมาก คือจะบอกว่าไม่ได้เหนื่อยและปวดหลังขนาดนี้มาหลายเดือนแล้วนะฮะ คือเขาทำมาเป็นแท่งเดียวกันหมดเลยท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าจะเป็นชิ้นเดียวนะฮะ แต่รายละเอียดเนี่ยผมว่ามันสวยงามมากเลยนะท่านผู้ชม คือเป็นงานปั้นที่ใช้ฝีมือของแท้นะครับ ชิ้นงานเนี่ยจะเป็นเรซินที่เป็นสีใสๆใช่ไหมครับ เป็นสีใสสีฟ้านะ แล้วเนี่ยมันจะมีบางจุดที่เป็นสีขาวๆ คือเอากระดาษทรายเบอร์ที่แบบเบอร์0อะไรประมาณเนี้ยเอามาขัดให้มันเกิดริ้วรอย รอยพวกนี้ผมว่าแต่ละชิ้นไม่เหมือนกันด้วย เอาดิ มันก็เลยใช้เวลาทำนานมากนะฮะ pre ไป 3 ปีอย่างที่บอกนะครับ ขอบคุณ Tsume ที่ยังไม่โกงกันนะ ยังส่งมาให้ถึงบ้านนะครับผมนะฮะ รายละเอียด detail สุดยอด ไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่างฐาน ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวไปหมดนะครับ และในส่วนของตัว body ไม่ต้องห่วงเลยสมส่วนมากๆนะครับ ชิ้นนี้นะครับนะฮะ detail ที่ให้มาความใส่ใจที่ให้ปลั๊กมาแทบจะทุกสัญชาติ เอางี้แล้วกันผมให้ไปเลย 9.8 เต็ม 10 ไปเลยวู้ฮู้นะฮะ คือจะให้ 9.9 มันก็คงไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้มีการแบบต่อที่แบบดูชาญฉลาดนึกออกไหมมันไม่ได้แบบคลิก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 คือมันเป็นแท่งเดียวมาเลย มันไม่มีความครีเอทีฟในการต่อนะครับ แล้วก็หักคะแนนเรื่องความหนักที่เขาแบบว่าไม่ได้แบ่งเป็นหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยผมเลยหักออกไปหน่อยแล้วกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วสวยงามมากเลยนะครับ เอาล่ะ ก่อนที่จะมาชมความสวยงามของพ่อหนุ่มเฮียวกะของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง TEE BREAK ด้วยนะครับ กับรายการเซย่า 5 นาทีนะครับ จะได้ติดตามกันแบบทันท่วงทีนะฮะ กด See First เลยก็ได้นะฮะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นกันเลยนะฮะ เข้าไปดูกันได้นะครับ ใครอยากจะดูตัวไหน มีอะไรจะสอบถามพูดคุย คอมเมนต์มาได้ในคอมเมนต์นะครับ ผมพร้อมที่จะเข้าไปตอบกับทุกคนนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูความสวยงามของ Cygnus Hyoga กันดีกว่า ไปดูกันเลย